สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะมาชวนทำเค้กกล้วยหอมอบชีสค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเค้กกล้วยหอมผสมครีมชีสแบบนี้เลยค่ะ นี่เราก็จะให้ดูเนื้อนะคะ ตัวเนื้อเค้กกล้วยหอมจะผสมกับครีมชีสแบบนี้เลยค่ะ ตัวเค้กกล้วยหอมก็จะนุ่มๆนะคะ กินผสมกับครีมชีสนี่อร่อยดีเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นค่ะไปเตรียมส่วนผสมได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมให้ครบแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้กล้วยหอมสุกค่ะ หนึ่งลูกกับอีกครึ่งลูกนะคะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอบดให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเตรียมแป้งเค้กไว้ค่ะ เก้า ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ที่ร่อนแป้งไว้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตามด้วยผงฟูค่ะ เราใช้ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ หนึ่ง หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ตัวผงฟูกับเบกกิ้งโซดาเป็นส่วนจำเป็นต้องใส่นะคะ เพราะว่าตัวเค้กเขาจะได้ฟูและนุ่มค่ะ จากนั้นทำการร่อนแป้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากเราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เราเตรียมไข่ไก่ค่ะ เบอร์สองจำนวนสองฟองค่ะ ตอกลงในชามแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ เก้า ช้อนโต๊ะ เราใช้น้ำตาลทรายเม็ดเล็กนะคะ จะได้ละลายง่ายค่ะ จากนั้นค่ะ ทำการตีด้วยสปีดสูงสุดเป็นเวลา ห้าถึงหก นาทีนะคะ หรือจนไข่เขาขึ้นฟูขาวแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเขาขึ้นฟูขาวแบบนี้น้ำตาลก็ละลายไปบางส่วนแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งเค้กที่ร่อนไว้ค่ะ แบ่งใส่สามครั้งค่ะ ค่อยๆแบ่งผสมไปค่ะ ถ้าใส่ครั้งเดียวมันก็จะการเป็นผสมยากนะคะ แล้วก็ฟุ้งกระจายมากค่ะ เราก็เลยแบ่งใส่สามครั้งแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ หลังจากผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตีพอเขาเข้ากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราค่อยใส่กล้วยหอมที่เราบดไว้เมื่อกี้ลงไปได้เลยค่ะ และเราก็จะตีตัวแป้งกับตัวเค้กตัวกล้วยหอมที่เราบดไว้นะคะ ให้เขาผสมเข้ากันดีค่ะ หลังจากผสมเข้ากันแล้วเราค่อยใส่น้ำมันลงไปค่ะ สิบสี่ ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม น้ำมันนะคะ ในคลิปเราใช้เป็นน้ำมันคาโนล่า ถ้าใครไม่มีแนะนำเป็นน้ำมันชนิดอื่นได้ยกเว้นน้ำมันปาล์มนะคะ จากนั้นตีผสมพอเขาเข้ากันดีค่ะ พอเขาเข้ากันดีเราจะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เรามาทำส่วนของครีมชีสนะคะนะคะ เราใช้ครีมชีส หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ พักไว้อุณหภูมิห้องประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นตีครีมชีสให้เขานิ่มอ่อนลงค่ะ นี่ค่ะ พอครีมชีสได้ประมาณนี้แล้วก็โอเคแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่เบอร์สองจำนวนหนึ่งฟองค่ะ ตอกลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการตีไข่กับครีมชีสนะคะ จนเขาผสมเข้ากันดีเนียนเป็นเนื้อเดียวกันดีค่ะ นี่นะคะ พอเขาเข้ากันดีเขาจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายของเรานะคะ นำไปปั่นให้ละเอียดก็สามารถใส่แทนได้เลยค่ะ ตีผสมพอเขาเข้ากันดีค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ตักใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ อันนี้ถ้วยฟอยล์ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ สี่สามสามศูนย์ ค่ะ อันนี้สูตรนี้เราใช้ได้ประมาณ สิบสอง ถ้วย หรือถ้าใครไม่เทเต็มถ้วยนะคะ ก็อาจจะได้ประมาณ สิบสี่ ถ้วยได้ค่ะ นี่นะคะ ชั้นแรกนะคะ เราก็จะเทกล้วยหอมแบบนี้ค่ะ แต่ยังไม่เทเต็มถ้วยนะคะ เทประมาณครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ เราค่อยบีบครีมชีสของเราลงไปได้เลยค่ะ ครีมชีสนี่แล้วแต่เราจะใส่นะคะ ถ้าใส่เยอะก็ได้ค่ะ จะใส่น้อยก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ หลังจากบีบครีมชีสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทับด้วยตัวเค้กกล้วยหอมอีกรอบหนึ่งค่ะ แนะนำว่าไม่ต้องใส่เต็มถ้วยนะคะ ให้ให้เหลือเวลาระยะเวลาของเขาขึ้นฟูนะคะ เขาก็จะล้นถ้วยเองค่ะ อันนี้ของเราก็ใส่เต็มถ้วยเกินไปนะคะ เวลาเขาอบสุกเขาก็จะขึ้นฟูจนล้นถ้วยเลยค่ะ ถ้าใส่แบบไม่ล้นถ้วยนะคะ เราก็จะได้ประมาณ สิบสี่ ถ้วย แต่ถ้าใส่แบบล้นถ้วยแบบของเราก็ได้ประมาณ สิบสอง ถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะ บีบครีมชีสลงไปเป็นจุดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะทำลายค่ะ นี่ค่ะ เราจะบีบ สี่ จุดแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ หลังจากเราบีบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้ไม้จิ้มฟันแบบนี้ค่ะ วาดลายลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะวาดเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยค่ะ หมุนเป็นวงกลมค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นวอร์มเตาอบไว้ได้เลยค่ะ อบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้เวลาในการอบคือ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาเราก็จะได้เค้กกล้วยหอมอบชีสแบบนี้เลยค่ะ พักให้เขาเย็นแล้วค่อยปิดฝาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เค้กกล้วยหอมอบชีสของเราค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบนะคะ และส่วนราคาขายที่